พี่ครับไอหนักขนาดเนี้ยสงสัยจะเป็นวัณโรคปอดนะ แล้วพี่สงสัยไหมครับว่าทำไมพี่ถึงเป็น ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้พี่เป็นวัณโรคเนี่ยมีได้หลายอย่างครับ ข้อแรกพี่อาจจะได้รับเชื้อจากผู้ป่วยวัณโรคที่ไม่ได้ปิดปากเวลาไอ อาจจะเป็นที่บ้านหรือที่ทำงานก็ได้ ข้อ สอง สถานที่ที่พี่อยู่อาจเป็นที่ที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวกหรือแออัดยิ่งเด็กและหญิงมีครรภ์ยิ่งต้องระวังเลย ข้อ สาม การสูบบุหรี่ ดื่มสุรา และเสพสารเสพติดก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งเสริมให้ติดเชื้อวัณโรคได้ง่ายขึ้น ข้อ สี่ หากพี่ป่วยเป็นโรคเรื้อรังอยู่แล้ว เช่น โรคเบาหวาน โรคตับ หรือโรคไต ก็เสี่ยงที่จะเป็นวัณโรคเช่นกัน หากพี่เป็นโรคเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันบกพร่อง เช่น โรคเอดส์ ก็ยิ่งมีโอกาสเป็นวัณโรคสูงมาก ที่กล่าวมาทั้งหมดแค่พี่มีสักข้อ สอง ข้อ ก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นวัณโรคแล้วล่ะครับ วัณโรคหายได้ ตั้งใจรักษา กินยาต่อเนื่อง ครอบครัวสังคมร่วมกันดูแล สอบถามข้อมูลการป้องกันและการรักษาวัณโรคได้ที่ศูนย์บริการสาธารณสุข สำนักอนามัย และโรงพยาบาลใกล้บ้านคุณ ทั้งชีวิตเราดูแล กรุงเทพมหานคร